ตอนนี้เราก็เสริมแหนบให้กับรถรีโวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เราใส่แหนบ ยี่สิบ มิลข้างละสามแผ่นนะครับ ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปด้วย คันนี้ก็เสริมแหนบนะฮะเป็น ยี่สิบ มิล ข้างละสามแผ่นครับ แหนบชุดล่างเราใช้ทรง ทรงตรงเลยนะ แหนบชุดบนเราใช้ประมาณสามแผ่นนะครับ ด้านหลังด้านหน้าก็จะเหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับ คันนี้เขาเน้นเพื่อจะเอาไปบรรทุก ใช้งานครับนะฮะ เราก็จะให้เหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้แหนบสามแผ่นเนี่ยสามารถที่จะบรรทุกได้ประมาณสามตันได้นะฮะ ก็เป็นรถคอกรีโวเป็นรถแคปนะฮะ คันนี้จะบรรทุกของทางด้านหลังอย่างเดียวนะครับ ด้านหน้าเขาจะไม่ค่อยได้ใช้บรรทุกของ เพราะว่ารถแคปเนี่ยถ้าเราไปใส่ของด้านหน้าเยอะไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วกระบะมันชอบทรุด ถ้าเกิดเราไม่ได้วาง ดามกระบะเข้าไปกระบะมันจะชอบทรุดอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าน้ำหนักไปถ่วงทางด้านหัว กระจังของคอกเยอะไม่ได้นะครับ พยายามใส่ของทางด้านท้ายได้อย่างเดียวก็ดีนะครับ เพราะว่า กระบะเราจะได้ไม่ทรุดง่าย ถ้าเราไม่ได้ดามกระบะนะครับ ทรงแหนบก็จะเป็นทรงตรงนะครับ คันนี้เสริมแหนบให้นะครับ รับน้ำหนักที่ประมาณสามตันนะครับ ใช้แหนบยี่สิบมิลข้างละสามแผ่น ใช้แหนบของแรมครับ โอ้โห นะครับประมาณนี้เลย ช่วงล่างแน่นๆ คันนี้เราทำกันกลางมืดกลางดึกเลยครับ เป็นรถที่มาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นรถรีโวนะฮะก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ และตอนนี้เราก็เสริมแหนบให้กับรถรีโวของลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างสามตันกันนะครับ คันนี้ แบกน้ำหนักได้ประมาณสามตันครับช่วงล่างนะครับ ใช้แหนบยี่สิบมิลข้างละสามแผ่นนะครับ แต่เราจะ test น้ำหนักได้แค่ไม่น่าจะเกินสองตันนะครับ เพราะว่ารถลูกค้าทรงสูงนะครับ ไม่สามารถที่จะยกกระสอบทรายขึ้นไปได้สามตันนะครับ แต่เราจะให้ลูกค้านั้น ลองขับดูที่น้ำหนักสองตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ สำหรับรถรีโวนะฮะซุ้มเขาโปร่งนะฮะเขาโล่งนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าใส่ล้อไม่ถ่างจนเกินไปเนี่ยล้อจะไม่ติดซุ้มนะครับ เห็นไหมฮะ เรามาดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ เป็นทรงรถเดิมๆ standard ไม่ได้ทำย่ออะไรนะครับ ขอดูมุดดูจุดลูกยางนั่งเพลานะฮะในระดับสองตันครับ เหลือช่วงเด้งประมาณนิ้วครึ่งได้ครับ ประมาณนี้นะฮะ ช่วงเด้งประมาณนิ้วครึ่ง แหนบก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ให้ดูฮะ แหนบอยู่ทรงนี้ครับ ประมาณนี้ ทรงแหนบเราเป็นทรงแหนบตรงนะครับ รับน้ำหนักได้ ก็ถ้าจะใส่สักตันหนึ่งนะครับทีนี้เรื่องเรื่องอ่ะคือรถแคปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะยกกระสอบทรายขึ้นไปได้เนื่องจากเราลอกเราสั้นนะครับ อืมถ้ายกได้สักลูกหนึ่งก็ถ้าจะสวยเลยเราจะได้ดูว่าสามตันเนี่ยนั่งเพลาไหมนะครับแต่ทีเนี้ยมันยกไม่ได้เพราะรถลูกค้าทรงสูงนะครับ แต่ให้ดูสองตันนะครับซึ่งสองตันนั้นลูกยางห่างจากเพลาเยอะนะครับ นี่ก็คือจุดลูกยางนั่งเพลานะครับ จุดลูกยางนั่งเพลายังห่างจากตัวเพลาประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งได้นะครับซึ่งหมายความว่าถ้าจะใส่อีกหนึ่งตันเนี่ยผมกล้าการันตีว่ามันไม่มันไม่นั่งเพลาหรอกครับเพราะว่าแหนบที่รับน้ำหนักยืดได้แบบเกือบสุดขนาดนี้แล้วเวลาที่จะแบกน้ำหนักอีกหนึ่งตันเนี่ยเขาจะย่อลงมาไม่เกินหนึ่งเซนนะครับซึ่งหมายความว่าสามตันก็ใส่ได้นะครับโดยที่ไม่นั่งเพลานะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าลองขับดูนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นล้อสิบสี่นะครับ แล้วก็ซุ้มยังสูงขนาดนี้นะครับถ้าช่วงเด้งเราเหลือน้อยนะครับช่วงเด้งที่ระหว่างเพลาเราเหลือน้อยนะครับลูกค้าสามารถตัดลูกยางนั่งเพลาได้นะครับเพื่อจะให้ล้อขึ้นไปอีกได้เพราะว่าช่วงเด้งตรงนี้เขาเหลือเยอะกว่านะฮะ อ่าถ้าช่วงนั่งเพลาเหลือน้อย ช่วงล้อเหลือเยอะก็สามารถตัดลูกยางช่วยได้เพราะล้อสิบสี่เนี่ยถ้าตัดลูกยางเนี่ยส่วนใหญ่ล้อจะไม่ติดซุ้มนะครับดังนั้นถ้า เอาไปใช้ในระดับนี้สามตันผมกล้าการันตีว่าไม่นั่งเพลาแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะให้ลูกค้าได้ลองขับดูนะฮะ ลูกค้าครับ อยากให้ลูกค้าลองเอาไปวิ่งสักรอบหนึ่งคือไปกลับรถหน้าอู่ตรงนู้นนะครับตรงถนนใหญ่ก็ได้ฮะวิ่งออกไปสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวดู feel ว่าอารมณ์เนี้ยมันเป็นยังไงลองไปนั่งดูกันได้ครับ เอาสักรอบหนึ่ง <laughs> ลองไปนั่งดูกัน ปิดท้ายก่อนก็ได้ครับ ลองวิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปกลับรถบนถนนใหญ่ตรงนู้นนะครับเอาสักรอบหนึ่งจะได้รู้ว่ารถเวลาที่มัน ยืดหยุ่นมันเป็นยังไงแล้วก็รถทางเรียบมันเป็นยังไง มาให้ลูกค้าลองถ่วงน้ำหนักไปสองตันนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าลองไปวิ่งดูนะครับว่าอรรถรสมันจะแตกต่างจากที่เขาเคยเสริมแหนบมาไหมนะครับที่เขาเสริมแหนบมาครั้งแรกเขาบอกว่าการรับน้ำหนักของเขานั้นเนี่ยนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่ามันรับน้ำหนักได้น้อยมากและมันก็นั่งเพลาด้วยนะครับดังนั้นเราก็ทำการเซตให้ใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากลูกค้ากันนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็กลับมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือฟิลสองตันนะครับ น้ำหนักที่ถ่วงก็ค่อนข้างที่จะถ่วงมาทางด้านหน้านะครับ ก็คือถ่วงด้านหน้ารถก็จะด้านหน้าก็จะต่ำไปนิดนึงเพราะว่ารถคันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะโหลดหน้ามา ซึ่งถ้าการโหลดหน้าแล้วก็ถ้าใส่ของถ่วงด้านหน้ามันจะกดหน้าลงเยอะซึ่งรถมันก็จะ ค่อนข้างแข็งกระด้างนิดนึงนะครับและอีกอย่างหนึ่งแหนบทรงนี้สามารถรับน้ำหนักได้ที่สามตัน นะครับ ก็ถ้าจะเอาน้ำหนักสองตันไปกดเขาเนี่ยคือพูดง่ายๆว่ารถเขาก็จะมีความแข็งกระด้างนิดหน่อยแต่ถ้าระดับสามตันเนี่ยโอเคนุ่มนวลแน่นอนนะฮะ ให้ดูครับ ลูกค้าคันนี้โหลดหน้าไหม เดิมๆเลยเหรอ อ๋อ ลูกค้าไม่ได้โหลดหน้ามาคันนี้ฮะ เป็นหน้า standard นะครับ ทีนี้น้ำหนักเราใส่มาทางด้านหน้าเยอะ หน้าก็จะงุบลงมานิดนึงนะฮะ เป็นยังไงบ้าง feel แข็งไหม มันจะกระด้างกว่าเดิม มันจะออกแนว feel แข็งกว่าเดิม แต่ว่าเรื่องการขับขี่มันจะโคลงเคลงน้อยลง feel มันเป็นยังไงบ้าง
ดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมมากเลย
feel ใช้ได้
ใช้ได้ครับ
คือดีกว่าเดิมแน่นอน ใช่ไหมฮะ เวลาโยนหลุมอะไรเงี้ยมันจะมีช่วงยืดหยุ่นได้ เพราะว่าตอนนี้สองตันเราไม่สามารถ test ได้มากกว่านี้ เพราะว่ารถเราเป็นรถ cab แต่ว่าสองตันเนี่ยช่วงยืดหยุ่นเหลือประมาณนิ้วกว่า ซึ่งมันสามารถยืดหยุ่นได้อีกสามตันก็แบกได้ แต่ถ้าอยากจะให้มันมีช่วงเด้งมากกว่านี้ เดี๋ยววันไหนลูกค้าลองไปใส่ของสามตันนะฮะ ถ้าช่วงเด้งมันเหลือน้อยขนาดนี้นะ ลูกค้าตัดลูกยางออกได้นิดนึงนะครับ เพราะว่าล้อของลูกค้าเนี่ยมันไม่ได้ออกทางออกมาติดซุ้ม มันสามารถตัดลูกยางช่วยได้ แต่ตอนนี้ที่เรา test สามตันไม่ได้ เพราะว่าเรายกน้ำหนักขึ้นไปไม่ได้ มันมันติดอยู่ได้แค่นั้น แต่ถ้าผมมองแล้วลักษณะคือถ้าอีกหนึ่งตันนะมันจะย่อได้ไม่เกินหนึ่งเซน มันก็สามารถที่จะแบกได้สามตัน สบายๆ หรือจะฝืนมากกว่านั้นก็ได้ แต่ถ้า limit เพลาเดิมผมว่าลูกค้าคงไม่ได้ใส่เกินมากกว่านั้น เอาเต็มที่ก็สามตันสามตันนิดหน่อยแบกได้ครับ ถ้ามันจะเหลือลูกยางนั่งเพลาเหลือนิดเดียวก็เอามีดเฉือนออกได้ เพราะว่าซุ้มมันห่างกว่าเยอะฮะ ใช่ แต่ก็โดยรวมก็คือว่าโอเคใช่ไหมขับแล้วมันใช้ได้ แต่รถเบาอ่ะผมจะรู้สึกว่ามันจะกระด้างขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าแหนบที่มันอยู่ใต้ล่างมันจะมันจะแข็งกว่าแหนบตัวนั้น และอย่างแหนบชุดเก่าของลูกค้าคือเปิดช่วงเด้งเยอะมาก เวลาตกหลุมเนี่ยยังไงตัวเนี้ยต้องแข็งกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าลูกค้าเคยขับช่วงเด้งสูง มันก็เลยนิ่ม แต่ถ้าตอนนี้เราเซตให้ช่วงเด้งให้มันเหลือน้อย แต่มันรับน้ำหนักได้มากกว่าแน่นอน โอเคเนาะอ่ะลูกค้าเดินหน้าครับ เนี่ยฮะก็เสริมแหนบให้แล้วประมาณสามตันนะครับ ใส่สองตันยังยังยังห่างเป็นนิ้วครึ่งนะฮะลูกยางนั่งเพลาแต่ถึงขนาดว่าถ้าเราใส่สามตันแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าล้อนะฮะห่างซุ้มเยอะเราก็สามารถเฉือนลูกยางออกได้นะครับ ซึ่งรถตัวแคปเนี่ยซุ้มเขาโปร่งนะครับ ซุ้มเขาค่อนข้างที่จะโล่งโปร่งเลย พูดง่ายๆว่าล้อไม่ติดซุ้มเนี่ยเราสามารถตัดลูกยางช่วยได้ครับทำให้รถมีช่วงยืดหยุ่นได้มากกว่านี้อีกนะฮะโอเค เป็นเป็นคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้ครับ ลูกค้าก็เดินทางกลับบ้านแล้วครับ เอฟ ซี มาจากชัยภูมิ โอ้โห ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ สามตันใส่ได้แน่นอนครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับโอ้โห สีไฟสวยมาก ขอบคุณมากๆครับ